มาละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ เลขเด็ดกุมารเพชรกล้านะคะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางช่องได้มาแบบสดๆร้อนๆค่ะ และเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดกุมารเพชรกล้างวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรมาฝากกันบ้างนั้น ไปชมกันได้เลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ เน้นๆเลยค่ะ เป็นเลขสามตัวนะคะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ไปดูตัวแรกกันค่ะ กับเลขสามตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับตัวนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยค่ะ เลขสามตัวมีตัวเดียวโดดๆเลยนะคะ สำหรับงวดนี้ค่ะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับเลขสามตัวหมดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ ว่าเลขสองตัวงวดนี้จะมีเลขอะไรบ้างค่ะ เลขสองตัวค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ยังคงเป็นเลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปดูตัวต่อไปเลยนะคะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ เน้นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะ เลขเด็ดกุมารเพชรกล้าค่ะ เอาโชคเอาลาภมาฝากเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กับเลขสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆตรงๆกันเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ